เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้ว ระหว่างโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย กับโรงเรียนปทุมคงคา 2 ทีมใหญ่ที่มีดีกรีความดุแบบไม่มีใครยอมใคร แต่ก่อนจะไปชมไฮไลท์การทำประตู แอดขอพาดูบรรยากาศภายในงานรอบชิงกัน แวะชมคู่นี้กันหน่อย เป็นคู่ที่ผู้ชมต้องว้าวกันบ้างแหละ เพราะเป็นการพบกันระหว่างทีมดาราหน้าจอทีวี โคจรมาเจอกับทีมสตาร์ซีเกม บอกเลยว่าคู่นี้สนุกผลจบกันแบบเฉียดฉิว มาดูอีกหนึ่งความว้าว การแสดงเชียร์ลีดเดอร์จากละครแดนไม่เซอร์เลยเจอรัก ละครที่ฮอตฮิตสุดๆในช่วงเวลานั้น ผู้ชมนัดชิงในวันนั้นต้องบอกว่าคุ้มสุดๆ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกและความประทับใจกันแล้ว เราไปชมไฮไลท์การทำประตูกันต่อเลย มาดูลูกแรกของเกมแล้วง้างซัดเลยครับ โอ้โห บอลเลียดซุกก้นตาข่ายเลยครับปิยชาติ กรุงเทพคริสเตียนขึ้นนำ1-0 ลูกนี้เอียงแล้วปั่นโค้งเลยครับ โอ้โห บอลเข้าประตูไปเลย กรุงเทพคริสเตียนได้อีกหนึ่งลูกจากวุฒิชัย ตัดภาพมาอีกทีได้ซัดตูม เป็นประตูอีกแล้วครับ วุฒิชัยยิงลูกนี้ทำให้กรุงเทพคริสเตียนหนีห่างเป็น3-0 กองเชียร์ได้เฮกันรัวๆเลยแหละครับ แล้วแต่งมาแบบนี้ยิงด้วยขวาเข้าเสาแรกไปเลยครับ ลูกตีไข่แตกของปทุมคงคาจากวรินทร์ เฮได้ไม่นานก็ต้องเสียประตูจากลูกนี้ครับ ซ้ายของปิยชาติอีกแล้ว4-1ไปแล้วครับ กรุงเทพคริสเตียนหนีห่างไปอีกแล้ว ซัดตูมหายเลยครับ โอ้โห ขยับไม่ทันแล้วครับพิเชษ2-4จากเอกพงศ์ เกมนี้เป็นเกมสุดมันแล้วครับ สันเพชรยิงฟรีคิกแห่งความหวังทำให้ปทุมคงคาเหลือช่องว่างแค่1ประตู และตอนนี้สกอร์ก็เป็น3-4แล้ว กรุงเทพคริสเตียนก็ขยับหนีไปอีกจากลูกนี้แล้วครับคมพลรับบอลพลาดวุฒิชัยอยู่ตรงนั้นพอดีโขกปิดเกมไปเลยครับ5-3และเกมก็จบเลยแหละครับ กรุงเทพคริสเตียนงัดฟอร์มแกร่งซิวแชมป์ฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา 7HD ในปี 2003 มาได้สำเร็จ และนักเตะจากนัดนี้หลายคนก้าวเข้าสู่ลีกอาชีพเป็นนักกีฬาดัง ใครทันยุคนั้นบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ